สวัสดีครับผมน้องภูมิ Thungna Channel นะครับมื้อนี้น้องภูมิติพามาอ๋อฮวกแซ่บๆสู่พ่อแม่พี่น้องกินครับ สู่อูใส่ผักอีตูนี่ครับผมหอมๆครับผม เบิ่งนี่ครับ ตะไคร้ต้นหอมครับผม เฮ็ดแซ่บๆสู่พ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆกินครับมื้อนี้ นี่แหละครับผมวิธีอีสานครับผมฮวกหรือว่าลูกอ๊อดนะครับผมเสียวมาอ๋อแซ่บๆสู่พ่อแม่พี่น้อง กินครับผมเดี๋ยวน้องภูมิสิรอเฮ็ดขั้นตอนต่อไปครับ ลงครับ อีกจักหน้อยครับผมสิได้เอาข่าตะไคร้ หอมแดงใส่ลงไปครับผมอีกจักหน้อยครับเดี๋ยว มาเด้อครับผมกันทานแล้วแล้วทำมากินน้องพุ่มนะครับฮวกนี่แหละครับผมของอีสานชั้นเลิศเลยครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงครับใส่ลงไปครับผม มีลูกโดดน้ำด้วยครับผม <laughs> นี่แหละครับผมสมุนไพรบัวคุ้มหอมครับผม ดับกลิ่นคาวฮวกไปน้ำครับฮวกลงครับหรือว่าลูกอ๊อดครับผม เดี๋ยวรอฮวกสุกจังน้อยสิได้มาปรุงครับผมวันนี้ สิปรุงหอมๆเป็นแซ่บสู่พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆกินครับผม <laughs> มื้อนี้เลิกเรียนมาฝากไปหาวัตถุดิบมาเฮ็ดคลิปครับผมมื้อนี้ ฝากไปหาวัตถุดิบมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ กับไลฟ์สดแลงนี้ด้วยครับผมฝากเขาไปเป็นกำลังใจน้องพุ่มนำในด้วยครับฝากเขาไปแชร์น้องพุ่มนำในด้วยครับผม F เอฟ ซี ผู้ใดที่แชร์ที่เขาไปกำลังใจน้องพุ่มน้องพุ่มขอขอบพระคุณด้วยครับผมน้องพุ่มฮัก เอฟ ซี น้องพุ่มสุขุสุขคนนะครับ เดี๋ยวรอหวกฮวกสุกเดี๋ยวรอฮวกสุกอย่างน้อยครับผมจะได้ปรุงแล้วครับจะได้ขั้นตอนต่อไปครับผม ปรุงครับผมปรุงเอาตามใจชอบที่พ่อพ่อแม่แม่มักเลยเด้อครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับเดี๋ยวสิเหี่ย น้ำปลาครับ ผงนัวจักหน่อยครับผม คนครับ อุ้ยหอมสมุนไพรค่ะขนาดครับผมหอมน้ำ มาเบิ่งใกล้ๆครับผมมาเนี่ย เบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ เบิ่งผีครับ ใส่ลูกโดดครับไว้น้ำครับผม เป็นตาแซ่บบ่ครับผมหอมๆเลยครับ มาที่นี่สิได้เอาผักลงครับผมขั้นตอน ครับบ่แม่นขั้นตอนสุดท้ายดอกครับผม <laughs> อุ้ยหอมตีดังขนาดครับผม บ่แม่นขั้นตอนสุดท้ายเด้อครับ ยังอีกขั้นตอนหนึ่งขาดบ่ได้ครับผมซิมเบิงครับ นัวครับขนาดครับผม หอมน้ำครับ พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วใส่ผักลงไปครับ นี่ครับผมมีผักอีตูน้ำครับเพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับผม โอ้หวกแซ่บๆสู่พ่อพ่อแม่แม่กินแรงนี้ครับผม ครับเท่ครับผม เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับผมเดี๋ยวน้องพุ่มขออนุญาตไปจัดจานแป๊บนึงครับผม พ้อกันในไลน์นะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับผม มึงครับพี่หอมเป็นตาแซ่บขนาดครับ อ๋อฮวกครับผมมือนี่ อ๋อฮวกแซ่บๆครับผมนี่แหละครับผมฮวกหรือว่าลูกอ๊อด ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับผมถามว่ากิมน้องพุ่มนะครับผม เมืองนี้ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับผมครับเป็นตาแซ่บกับมากิมน้องพุ่มนะครับ